เมนูเช้านี้ ข้าวขาหมูร้านเกรียงไกรบ้านนาค่ะ จังหวัดนครนายก เป็นร้านชื่อดังของจังหวัดนครนายก อร่อย เขาขึ้นชื่อ กล่องนี้เท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบบาท อันนี้น้ำจิ้มเดี๋ยว น้ำจิ้มอร่อยน้ำราดเราจะราดนิดเดียว อันนี้น้ำราด อันนี้น้ำจิ้ม เราจะไม่ราดเยอะ เราจะราดนิดเดียว ใส่รหัสไว้ได้ไงเนี่ย สงสัยจะใส่รหัสไว้ ราดนิดเดียวอันนี้เดียวไม่ราดเยอะไม่ชอบแฉะ น้ำจิ้มก็ใส่ ใส่น้ำปลาแล้วชอบเค็ม กระเทียม ผักผักก็มีนะคะ เอาผักไว้กินด้วย มีผักแก้มด้วย มีผักแก้มด้วย มีผักหลายอย่างมีดอกกระเจียว แก้มไปทั่ว คนสอบผักเนาะ พริก พริก กระเทียมกระเทียม อร่อยเหมือนเดิม อันนี้ไผ่ตรงหวาน กินดิบได้ไม่ได้ต้มนะเนี่ยดิบ อืม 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 อร่อยด้วยไม่ได้ต้มนะคะดิบหน่อย เขาบอกว่ากินดิบได้ ก็เลยซื้อมาลอง อืม อืม เออเขาถ่าย อืม อร่อย อันนี้หนังล้วน หนังล้วน คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆกระเทียมด้วย บิ๊กเบิ้มอ้ำ อืม การเรียน ข้าวขาหมู